สวัสดีครับ Jupiter Nice วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกหนึ่งวันแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าคนที่เข้าตลาดมาค่อนข้างจะน้อยนะ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป เราไปดูร้านพี่แก่นดีกว่านะ วันนี้ ของน้อย สวัสดีครับ
ครับ
โอ้วันนี้ไม่ของน้อยวันนี้
ไปแล้วของพี่
อะไรบ้างไปอ่ะ
MacBook มา
อ๋อ ตัวเดียวเหรอ
MacBook Pro กับไอ้แท็บเล็ต
อ๋อโทรศัพท์ยังใช้อยู่ไหมล่ะ
นี่ใช้อยู่
อันนั้นขายใช่ไหม
แล้วก็ iPhone 6 มาแล้ว
ออกไปแล้ว
เหลือแค่นี้ของผม
ออกไม่ได้ออกบ้านไม่ได้
ได้ รถมันยังไม่เอามาส่ง
อ๋อนี่สารสกอะไรนะ
รถกระจอกกระจอก
ไอ้บูกาติบูกาติ
โอ้
<laughs> ปกติไม่มาส่งนะครับ
ตียังไม่ส่ง
เออ อันนี้อะไรพี่แกนเลย
Oppo
โอ้โหอะไร
ไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
เดี๋ยวเราเข้ามาดูให้
อืม
น่าจะเป็นที่ตูดชาร์จอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันชาร์จไม่เข้าอ่ะ
เออใช้ไม่เข้า
มันอยู่โรงจำนำนาน
แบตมันเสื่อมแบตนี่แบบเนาะ เนาะ
โอ้มันจะหนึ่ง เดี๋ยวแค่นี้
แต่แค่นี้เอง
ของ
เดี๋ยวก็กลับบ้านเลยงั้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเอาของต่อ
อ๋อแต่เริ่มไปดูเพย์ให้ผมด้วยนะ
หมดแล้ว ครับผม
เพย์
K4
สี่โป
สลิม
ฮะ
สลิมจอยสองตัว
เออสลิมเออสลิมใช่สลิมใช่โป สลิมจะสองตัว อันนี้
คอย5 Gen 1แต่แบตยังใช้ได้อยู่
ไว้5 Gen 1 เออเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่กัน
2,500
2,500
อ่ะ
ไอ5 Gen 1แบบ2,500เมกัสจอแยกได้เห็นปะ ตอนนี้อยากกลับมา work from home อีกแล้วเนี่ยเอยเรียนออนไลน์อีกแล้วเนี่ย แหม2,500
ผมว่า เสียวๆอยู่3-4 วัน
เออ
ตัวไข้เมื่อยเว้ยไปตรวจเสีย 2,500
ข้าวมันใหญ่ข้าวมันใหญ่อ๋อ PCR นะ เออ
ไปตรวจรอ3 วันอ่ะขีดเดียวจ้างมาพออีก 3 วันไปตรวจใหม่โดนเข้าไป7,500
อ๋อ
3 เที่ยว สบายใจ
<laughs> ดีแล้วไม่เป็นไรอ่ะแต่ข้าวมันใหญ่นะสรุปข้าวมันใหญ่ธรรมดานะ
เป็นไข้หวัดใหญ่ปวดเมื่อย
อ่ะสร้อยยังไม่ขายกันอ่ะอันนั้น
ขายไปแล้วทองเคขายไปแล้ว
อ๋อขายนะนึกว่าที่คอไม่ขาย
แล้วขายไม่ได้ช่วงนี้
<laughs> อันนี้ก็มีกล้อง เลเซอร์ เออกล้องชัดอยู่เนาะ หายกันไปตั้งหลายสัปดาห์นะ เพราะว่า กลัวโควิดนี่แหละ
โควิดตัว
เออ
นี่ตัวดี
ตัวดีเลย โอเคเดี๋ยวยังไงติดต่ออีกทีแล้วกันพี่กันครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมนะครับสวัส ดีครับ
จากที่เราแวะร้านพี่แก่นเมื่อกี้ไม่ทันละ MacBook Pro กับ iPhone 6 เมื่อกี้เห็นพี่แก่นบอก เดี๋ยวไปดู ทางฝั่งนี้ดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้าง เดินรอบไปเรื่อยๆนะครับเว้นระยะห่าง เนาะ ไป เดี๋ยวดูในตลาดดีกว่า คนไม่ค่อยมีนะคนน้อย คนน้อยคนน้อย เราต้องเดินดูของไปเรื่อยๆเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้ไปหาเจ๊ปานะครับเดี๋ยวน่าจะสักพักแหละ เดี๋ยวเขาไปหาเจ๊เขา ของก็พอมีอยู่นะ มันต้องค่อยๆหา ที่มันรีบหาก็ไม่มีของ นี่นะเขามาเช้ากันเลย มีเสื้อนั่นเลย ถ้ากลับไปคนเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยมา ลองก่อน ไป ไอ้เรื่องนี้เขาเอาไปตัดเลยว่ามันเป็นสั้นอย่างนี้แล้ว ไม่ใช่ข้างหลังนั่นเมื่อกี้ ลองดูนี้ก่อน เอาดูนั่นเหรอเดี๋ยวฉันดูร้านนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมา ร้านที่ร้านเดิมเมื่อกี้ ทุกคนเรามาดู แถว ข้างนอกดีกว่า ตอนนี้ 9:19 น. นาฬิกาเป็นฝ้า ใส่กรอบมัน ก็มองหมูกระทะก็มีว่ะ ทำเป็นเฟอร์แล้ว เครื่องดูดฝุ่น ของเครื่องดูดฝุ่นเยอะแยะเลย ของพนาของอินโมเฟก เขากำลังของลง ของลงนะ ไป คนน้อยเช้า คนเช้าอย่างเงี้ย ดีแล้วล่ะคนน้อยจะได้ดูของ เราของยังลงไม่หมด ไปดูโน้นดีกว่าไปครับ ในตลาดดีกว่า เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่กล้อง มันรถติดตีน ของอะไรไม่รู้อ่ะ มีกา จะหาไอ้ตัวซ็อกเก็ตเสียบ ต่อที่ จุดบุหรี่อ่ะเฮ้ยผมก็มีปะ จอทีวีแล้วเข้าดูข้างในกันได้ปะ ใครหา เนี่ยสว่าน หาของ มือสองก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็ชุดปลั๊กไฟ แล้วก็ เครื่องดูดฝุ่น นะครับ ของทั่วไปอ่ะเยอะมันต้อง เลือกดีๆอ่ะเตารีดไอ้น้ำใช่ไหมนั่นอ่ะ เตารีดไอ้น้ำก็มีป่ะ
จะมาดูไอ้หมอนสักหน่อย
ไป ลองนี้ต่อ เรื่องหุ่นนี่เรื่องมากเลย เรื่องมับเลย ไปเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ของเยอะอาณาจักรของ มือสองญี่ปุ่นบางทีมือหนึ่งก็มีนะ ไม่ใช่มือสองมือหนึ่งก็มี นี่เจอแลมโบ ฮูราเคน ได้ปะ เจอแลมโบ ของเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้า คราวนี้เขาลองดูกัน แล้วนี่คีย์บอร์ดบลูทูธ ไม่รู้จะหาตรงไหนแล้วมันเยอะเกินเยอะจัด ไป ฝั่งนี้ต่อ ให้หวังไม่มาแล้วที่นี่นะ เดินล่อง เดี๋ยวครับมันอะไรกันนะ มีซอด้วย แล้วนี่ไง พอจะมีคนนอนเดี๋ยวขอเริ่มด้วยก่อนตั้ง ครับดูร้านลุงดีกว่า อันนี้ปั่นไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับ ไปดูร้านลุงดีกว่าทุกคน ไม่ได้แวะมาหาลุงนานเพิ่งเปิดร้าน แต่ สดๆร้อนๆ สวัสดีครับ มาพร้อมกับกุมารทองเลยป่ะ นั่นไงกุมารทองนั่นไง ไม่ได้เจอลุงนานเลย โควิดมันกินแล้วนะ ยัง มันน่ากลัวมันมาไม่ได้ นี่ไงใส่โซ่ใส่ชาร์จ สมาร์ทวอทแหละเขาหายอ่ะ มันบอกเลยเต็มที่ ลงยกของลงก่อนก็ได้อะ นี่อะไร iPad อะไร ให้เอาไปซ่อม อะไร iPad อะไร ได้ไม่ได้ไปเลยมานี่ก่อนฝั่งโน้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ นี่นั่นอะไรน่ะ ฮะ อ๋อผู้จัดการสวัสดีครับ มีแอบ มีไปแอบผู้จัดการไปแอบ อากง ผู้จัดการนี่แหละน่ากลัวเนี่ยไปไหนมาบ้างเนี่ย เนี่ยลูกแก้ววิเศษเนาะนี่ไปดิเนี่ย นี่แหละ โห มันคืออะไรกันอะไฟมั้ง
น่าจะโคมไฟเสียบ
อันนี้ก็ แท็บ S จอน่าจะดีอยู่นะตอนนี้ เนี่ยถ้าเอาตัวนี้ไปแล้วเอาไปใส่ข้างในแถวร้านเฮียหวังอะ อ๋อแตกอะจอแตก แตกแล้ว เปลี่ยนจอนะดูทรงแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนจอ450เลย ก็ iPad
ก็จอแตกเปล่า
แผ่นหนึ่งมั้งเนี่ย ให้ลงจัดร้านก่อน เรียบร้อย นะ ก็ Android Box นี่อะไรโฟนก็มีนะโฟน6โอ้ นี่แบตมันน่าจะบวมอ่ะมันดันแบตมาปะ บวมเป่งเลย แบตบวม ว้าวมีทีวีใหญ่ด้วย ที่แต่หาอะไรแต่อันดอยเหรอแต่อันดอยบอก ไม่มีหรอก หายาก ถ้าถาม iPhone 12 ยังไม่มีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวว่าจะแวะไปร้านนู้นอยู่ไหนไม่ได้แวะไปเลยน่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เนี่ย
ที่แขวนคอ
อะไรนะ
นี่ที่แขวนคอ
อ๋อเลยเหรอเครื่องฟอกอากาศไง เวลายืนเงี้ยมันจะฟอกอากาศ ซื้อมาใช้มันก็ดีนะ
ใส่ทั้งคู่เลยวะ
300 กว่าบาทเอง300 กว่าบาทเอง
ฟอกหรือดู
ฟอก เออนั่นแหละมันลุงเนี่ยลุงก็มีเนี่ยเห็นป่ะ ลุงยังมีเลย โอ้โหผู้จัดการไม่มีได้ไงผู้จัดการเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผู้จัดการไม่ไหว
การใส่โม่งแล้วอ่ะ
เออ ใส่หน้ากากเพิ่มเลยผู้จัดการ ไม่ยอมใส่ลุงยังมีเลยเดี๋ยวผู้จัดการไม่มี เฮ้ยบวนด้วย เอาเราถือให้หน่อย
ไม่น่าไอรอดถึงทุกวัน
เออ บอกแล้วผู้จัดการไม่ใส่ ผมเป็นสองสอง ไม่ได้ยอดวันนี้ นี่ iPhone 2002แล้วมาเช้าผู้จัดการวันนี้
ผมรอคุณอยู่นานแล้ว ฮะเวอร์
นี่ Apple ก็มีเลยดิ เดี๋ยวรอเครื่องเปิดแป๊บนึง นี่ iPhone 6 6เนาะ
อ๋อ
6ไอ้ยะ
อ่ะต่อ
ลง อ๋อ โอเค นี่ แค่ไม่ติดค้างนะทุกคน ทำงานได้เจ๋วเลย
เกี่ยวกับข้างบนสุด
เดี๋ยวกลับ ตอนนี้ iPhone 6 64 จิก นะ มีซัมซุงด้วย เดี๋ยวสักครู่นะครับผมดูก่อนนะ นะครับ iPhone 6 64 จิก สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะสวยอยู่นะ จิ๊บๆเลย 2,200น่าจะต่อได้แล้วสัก 2,000 ละ ถ้า ไม่ ผิดอะไรอ่ะ 2,000 ถ้าเขาลองถือไปก่อน เดี๋ยวดู อีกเครื่องนึงน่าจะเป็นโน้ต4 4แน่เลย โน้ต4โน้ต3ไหม อ๋อทีวีอะนะอ๋อเออทีวีก็ดังนะแต่ทีวีก็ใช้ได้ <laughs> ทีวีก็ใช้ได้เท่าไหร่อะทีวีน่ะ
4,000
อ๋อ 4,000 นะ
มันเป็นกล่องได้ปลดได้
อ๋อเป็นสมาร์ททีวีในตัว เออ
เล่นกับมือถือได้
อ๋อเล่นมือถือได้
ดู YouTube ได้อย่างเดียว
สมาร์ททีวีเดี๋ยวเขาไปถ่ายข้างใน
ถามว่าปลดได้ไหม
4,000นะทุกคนจอกินได้42นะมั้ง
เท่าไหร่ลุง
นี่โน้ต 4
ได้แต่บางที เดือนเดียวล็อก
โน้ต 4,500
ตามล็อกอยู่แล้วพอมีสัญญาณออกปุ๊บนะเดี๋ยวก็ล็อกแล้ว ถึงไม่ค่อยอยากเล่นแล้วตัวนี้ถ้าตัวใหม่เอาอยู่ล็อกก็เอา มีสองอ่ะ
ถือว่าโอเคนะใครหาเป็นเครื่องสำรองเครื่องนี่ใหม่มากเลย เจ้าของไล่ดูแลดีอะ สภาพโอเคเลย
แต่ผมได้หลายตัวแล้วนะ
สภาพโอเค โอ้มันอัปเดตระบบอยู่ดูดิ อัปเดตระบบ ก็นานเดี๋ยวเรามาอัปเดตระบบกัน โน้ต4นี่ต้องรออัปเดตระบบก่อน
ก็ต้องเสียง
นั่นเหรอ เดี๋ยวฝั่งนี้กัน นะทีวี ทีวีนี่2,000ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลุงบอก1,500ลุงบอก1,500เจ้าพี่โก้เล่นนะ ทีวงทีวี ไม่คนดอก
เดี๋ยว
ฮะนี่อะไรวะ
ไม่ได้ยินเสียง
อัปเดตเสร็จยังตอนนี้ อ๋ออัปเดตเสร็จแล้ว โอเค อ๋อเลยอ่ะ โน้ต4โน้ต4สวยอยู่นะตอนนี้
มันไม่ได้ยินเสียง
เออ about device นี่ปะเออนะเกี่ยวกับ Android 6นะตอนนี้ ก็ยังโหลดแอปโหลดอะไรได้อยู่มั้ง Android 6อ่ะ เออ Note 4เครื่องสวยอยู่ กับ iPhone รวบเข้าไปหมาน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  เปิดบินลุงเปิดบิน
ไม่ มันไม่ได้ยินเสียงไง
ไม่ได้หรอก นี่สายชาร์จ iPhone แบบ20 วัตต์อะไรอย่างงี้เปล่า มันเป็นแต่ตัวธรรมดาเนาะคนนะ แค่หาสายชาร์จ iPhone อยู่เนี่ยหูฟัง iPhone ลุงก็มีนะ ซัมซุงแท้ก็มี กล่องทู ไม่มีมีแต่กล่องสมาร์ททีวีกล่องทีวีดิจิตอล กล่องทูไม่มี อันนี้กล่อง เอากล่องทีวีเหรอเออ
ดูทีวี
ทูทีวี ใช้ได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ เท่าไหร่ไม่รู้ลุงตัวเนี้ย
350
350ใช่ไหม เดี๋ยวต้องถามพี่สอนก่อน มีอยู่350ครบพร้อมรีโมทเลย เดี๋ยวดูนี่ก็ได้350โอเคเดี๋ยวนี่ตัวหนึ่ง อันนี้สายต่อออกทีวี ทีวี โอ้อุปกรณ์เยอะของเล่นเยอะเหมือนกันนะลุงอ่ะ
เยอะ
ลองค่อยๆหานะหาสายเนี่ย อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยกล่องทีวี อีกอันหนึ่งแบตเตอรี่ สายชาร์จ
กล้องเครื่อง ชาร์จกล้องแบตกล้อง
เกิ้งมันเป็นยังไงไม่มี <laughs> เกิ้งหน้าตาเป็นยังไง แซวลุงเล่นนะทุกคน อันนี้หูฟัง iPhone ลุงขอดูหูฟังอันนี้หน่อยดิ อันนี้ก็มี
ไหน
อันนี้
350
หูฟัง iPhone นะครับiPhone แท้เลยนะ กดได้จับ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 เลยเนี่ย ของแท้ของแท้ อันนี้ไม่ชัวร์ อันนี้ไม่ชัวร์แต่อันเนี้ย ใส่อันนี้เนี่ยสาย ของ Apple นะใส่ตัวนี้ไง Apple Watch ใช่ไหม นี่ ใส่ใช้ Apple Watch นะ
ชาร์จไหมวะ
มันนั่นได้ไงไอ้มันขึ้นไงมันใส่ฟิล์มมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ อันนี้ของลง350เนี่ยแท้แท้แน่นอนเก็บก่อนครับ อันนี้ก็แท้ หลายอย่างเลย มัน เนี่ย เราก็สาย อีกเยอะแยะเลยทุกคน แค่หาสายหาอะไรนะดูดิ สายชาร์จ
พร้อมสายเลย
เอาลงเอาอันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมเอาอันนี้ เดี๋ยวโทรบอกเขาก่อน โทรบอกคนที่ฝากก่อน โอเคเดี๋ยวผมซื้อของไปเลยแล้วครับ